สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มนัทก็สิพามาเบิ่งจั่นอินทผลัมนะครับ จั่นอินทผลัมต้นสูงครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็กำลังทยอยออกแล้วครับผม ก็ออกแทบทุกต้นแล้วครับต้นอินทผลัม เดี๋ยวหนุ่มนัทก็สิพามาเบิ่งครับว่ามันออกประมาณใดครับ ครับผม นะครับพี่น้อง กำลังออกครับผม ออกได้สามสั้นแล้วครับ พอสั้นสามออกแล้วสั้นที่สี่ก็สิเริ่มออกนะพี่น้อง สี่สั้นถึงห้าสั้นครับผมมันต้นสูงครับ จันจะแท่งขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ออกสั้นที่สามแล้วครับสั้นที่สี่สั้นที่ห้ากำลังโผล่แล้วครับพี่น้อง ต้นอินทผลัมต้นสูงก็สิ จันก็จะออกหลายครับผมพี่น้อง นี่ครับ ก็ขึ้นรอบต้นนะครับผม ครับพี่น้อง นัดพามาเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังไหลแท่งขึ้นเบิดแล้วครับผม นี่ครับ ขึ้นทุกต้นครับพี่น้อง บางต้นก็จะขึ้นยาวกว่าครับ แต่ก็ไล่ไล่แท่งขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ บางต้นก็อาจจะออกก่อน บางต้นก็จะออกออกที่หลังครับ แต่ว่าก็ เสียเวลาบดนครับ จะไล่เลียกันออกนะครับผมครับพี่น้อง นุ่มนักก็จะพามาเบิง ปลาต้นน้อยครับผม ปลาข้างนอกครับ ว่าจะออกอีกหลายปานใดได้ครับพี่น้อง หลังจากที่ไปลงมาสวนประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม พี่น้อง ปลาหน่อยแตกขึ้นกันครับ นี่ครับพี่น้อง คู่เราก็แตกก็มีครับผม นี่ครับพี่น้อง ไอเรียออกครับ นี่ก็กำลังขึ้นนี่กันครับผม หัวฟูอยู่ก็มีครับ กำลังหัวฟูก็มี ข้างล่าง ก็งานแน่แหละครับ ปลาต้นน้อยนี่ก็จะ แตกก้อนต้นใหญ่เลยครับผมพี่น้อง จันแท่งออกมาแล้วก็ จันนี่สิแตกก่อนครับผม เป็นทั้งสี่ทุกปีครับสวนที่น้ำนันเทงงานครับผม ก็คือ ป้าน้อยนี่จันสิแท่งก้อนแล้วก็สิแตกก้อนครับผมแตกก้อน ป้าใหญ่ครับนี่พี่น้อง นี่ก็เริ่มแตกแล้วครับผม แตกจังสี่ก็เริ่มสเปรย์เกสรได้เลยครับพี่น้อง พอเริ่มแตกปุ๊บก็เริ่มสเปรย์ได้เลยครับ ทางสวนน้ำนัดก็กำลังสีสเปรย์เกสรครับพี่น้อง ก็สเปรย์ไปเที่ยวนึงแล้วครับ ป้าน้อยนี่ ก็คือจันใดที่แตกแล้วก็คือสเปรย์ได้เลยครับผม เนี่ยก็ย่างเบิ้งน้ำจันนี่แหละครับ การสเปรย์เกสรก็ อาทิตย์หนึ่งสเปรย์สองเที่ยพี่น้อง ก็คือคันถ้าจันใดแตกก็คือสเปรย์ใส่จันนั่นครับอันใดที่ไม่ได้แตกก็คือ รอบหน้าก็ค่อยมาสเปรย์ไหมครับผม พี่น้อง ต้นน้อยครับผม ประมาณ นี่หัวก็กำลังพูครับ จันที่สามเรียงกันลงมาครับ สองแล้วก็สิมานี่ครับพี่น้อง สาม แต่ว่า ต้นสูงนี่สีลงมาสี่ถึงห้าแถวด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าต้นน้อยสีลงมามันสามแถวครับ สามสั้นนะครับพี่น้อง ไล่กันลงมาครับ ประมาณนี้นะครับ อ้อมต้นนี้ครับผม ก็คือมะไลสเปรย์เกสร ตัวผู้ใช้แล้วครับ รอบนึงแล้วของปีนี้ ก็คือทาอีก ประมาณสามสี่มือเพิ่นก็จะมาสเปรย์ใส่อีกเรื่อยๆครับผมสเปรย์จนครบทุกจันนะครับ ถึงเกสรทุกจัน ผู้เราคือแตกความครับ ต้นหน่อยก็สิ แตก เร็วกว่าต้นใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่กำลังโพครับ มีต้น โพเร็วโพซาครับผมพี่น้องอันนี้ก็ ออกอยู่ครับแต่ออกว่าท่านในเงาต้นนี้ นี่ก็ออกแล้ว นะครับ พี่น้องอันนึงครับ กำลังโพครับหัวมัน นี่ครับพี่น้อง นี่ก็สามสั้นนี่ครับตัวน้อยๆนี่ก็เลย สามสั้นแหละ ประมาณนี้ครับ นักก็จะพามาเบิ่งครับ ตัวนี้กำลังขึ้นกันครับน้อยๆนี่น่าจะเป็นปลูกได้เอาลงปลูกเอาลงหลุมปลูกประมาณสองปีครับพี่น้องต้นประมาณนี้ครับ เพราะว่ากันถ้าต้นได้ตายก็คือ เอาต้นไม้มาปลูก ครับผมมาปลูกเพิ่มครับ คือน้อยๆนี่ก็คือ ปลูกสองปีครับพี่น้อง ต้นหนึ่งทีครับ คือคันต้นเก่ามันตายเพิ่นก็เอาต้นไม้ลงมาปลูกแทนครับผม ออกประมาณนี้ครับ ออกหลายขันต้นประมาณนี้ขันเอาแท้ๆก็เอาประมาณ สองจันนะครับพี่น้อง สองถึงสามจันครับ นอกนั้นก็คือตัดทิมครับขันต้นประมาณนี้ คือเพิ่นบ่เอาไว้หลายครับ บ่เกินสามจันครับผม ถึงจะออกเป็นสิบก็ตามครับ ทางนายจ้างเขาให้เอาแค่นี้เพราะเขา เน้นคุณภาพครับเอาหมากไงครับพี่น้องบ่เอาหลายได้ครับ ที่เหลือขันออกมาเวิร์ดก็ต้องตัดทิมครับ ลงไว้ก็แค่สามจันครับพี่น้องสูงสุดขันต้นประมาณนี้ สองถึงสามจันครับผม นายจ้างเขาบ่ให้เอาไว้หลายครับ กำลังแตกไปเรื่อยอยู่ครับ ปู ปูออกต้นแล้วครับผม ตัวนี้น้อย นี่ครับ กำลังออก แต่เบิ้งแค่นี้รอบต้นนี่ก็ประมาณสิบจันนะครับพี่น้อง ต้นแค่นี้ครับ ออก สาม ทางนี้สามครับ สามหก เจ็ด แปด เก้าสิบ นี่ครับพี่น้องนี่ก็ออกครับ นี่ก็ลำพูครับแม่นครับพี่น้อง สิบเอ็ดสิบเอ็ดจันครับพี่น้องต้นนี้ครับ ต้นแค่นี้ก็ออกสิบสิบเอ็ดจันนะครับ พี่น้อง โอ้แสกมากทีนะครับผม พี่น้องจันหนึ่ง นี่ก็แม่นครับ นี่พี่น้องกำลังพู เนี่ยครับ ต้นประมาณนี้ก็สิบเอ็ดจันแล้วพี่น้อง ออกหลายครับจันอินทผลัม แต่ว่าตอนเอาแท้ๆก็ต้องเลือกจันที่ดีที่สุดแหละครับเอาไว้ ส่วนมากเพิ่นก็จะเน้นข้างบนครับ เพิ่นจะเน้นเอาจันข้างบนไว้ ข้างล่างก็คือตัดทิมครับ เพราะว่า ข้างบนนี่มัน มันจะเลี้ยง สารอาหารได้ดีก็ข้างล่างครับผม เพราะว่าตอนแท่งจันทร์กับข้างบนกับออกก้อนก็คือ มันสิสมบูรณ์กว่าข้างล่างครับ จะพยายามเอาข้างบนเวลาที่สุดครับเวลาตอนเอาไว้ครับผม ข้างล่างส่วนมากก็สิตัดทิมครับ ก็แล้วแต่ปีว่าเพิ่นสิเอา ต้นสูงจังเมตรเอาจากจันทร์ครับ เขาเพิ่นก็สิมาบอกเวลา สิตัดแท้ๆเพิ่นก็สิมาบอกเอาไว้ครับผม นี่ครับพี่น้อง หลายครับ ถึงออกหลายกับบ่ได้เอาไว้เบิดครับ ตัดทิม กายเครื่องเลยพี่น้องตัดทิมครับ ปีปีที่ผ่านมานุ่มนัด ต้นประมาณนี้เอาไว้ถึงสี่สี่ถึงหาจันเนี่ยครับพี่น้องทางนายจ้างหาไว้ครับ สูงวันสองเมตรกว่า เพิ่นมาให้เอาไว้หลายครับ หลาย แต่ว่าปีนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้เอาไว้หลายปานใดเด้ครับ แต่ว่าปีที่ผ่านมาครับต้นประมาณนี้ก็คือ หาเนี่ยครับหาจันที่เอาไว้ครับผม นอกนั้นก็คือตัดทิมเบิด พี่น้อง แตกคล้ายแล้วครับข้างบน ซ้อนขึ้นมาครับ พาไปเบิ่งเลยครับผม วันนี้ก็ ตัดหญ้าอินทต้นอินทผลัมครับผมมื้อนี้พี่น้อง ทางนายจ้างเพิ่นให้ มาตัด มาตัดนำกันอยู่สามคนครับ สามกับนุ่มนัดนี่แหละครับผม เพราะว่า อีก เพิ่นก็แบ่งคนไปเฮ็ดแนวอื่นน้ำครับผม เพราะนานี่ก็ต้องทาเนี่ยครับ ทาอินทผลัม แท่งจันทร์ให้เบิดสเปรย์ดอกแล้วก็จังสิเริ่มเข้าหน้างานแท้ครับพี่น้อง ตัดใจกลางครับผม ตัดใจกลางต้นอินทผลัม เริ่มแต่งหมากไปเลยครับกำลังจะเข้าหน้างานแล้ว กำลังแตกลายครับผม ครับพี่น้อง นี่ก็ที่มาตัดหญ้าครับผม กำลังเริ่มไล่ตัดกันครับ คือ หญ้านี่เพิ่นข้างนอกเพิ่นไม่ให้ฉีดยาฆ่าหญ้าได้ครับพี่น้อง เพิ่นว่าต้นยังน้อยอยู่ครับมันฉีดไปคันถึก มันถึกยอดมันเพิ่นยามันตายครับผมเพิ่นก็เลยให้ตัดหญ้าเอาแต่ว่าส่วนปลาทางในนี่ก็คือ ฉีดได้ครับยาฆ่าหญ้าแต่ปลาน้อยนี่เพิ่นไม่ให้ฉีดครับผม ต้องพากันมาตัดหญ้าสิละครับพี่น้อง ตัดหญ้าต้นอินทผลัมครับ ตาก็ต้องมีแนวคุ้มพร้อมนะครับเมื่อนั้นฟงเปลี่ยนเมื่อครับ หญ้า ใส่ตรงอย่างคุ้ม พร้อม หัวน้ำเนี่ย ตัดหัวน้ำ ฮักถือ นี่นะครับพี่น้อง ตัดไปน้ำก็เฮ็ดสายยางไปน้ำครับผม นี่พี่น้อง ตัดหญ้า เอา อะไร นี่นะครับพี่น้อง ตัดหญ้าไปแล้วก็ ตัดถึงหัวน้ำก็ต้องเปลี่ยนไปน้ำนะครับพี่น้องเพราะว่ามันก็ต้อง บางทีมันก็ต้องถือหัวน้ำครับผม ตัดไปน้ำเห็ดหัวน้ำไปน้ำครับผม นี่ครับพี่น้อง นัด คลิปนี้นัดกับผ้ามาเบิงจั่นอินทผลัมครับกำลังออกลายครับผม สวนที่น้ำนัดเทงงานครับผม คลิปนี้กับผมยังไรครับน้ำมันกับขอลาสมิละครับสวัสดีครับ